วันนี้ Lung joi จะมาทำ เมนูไส้ย่างนะครับ ขั้นแรกก็ ล้างไส้ก่อนครับ Lung joi ใช้เกลือนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ เอาตะไคร้บุบนะครับ วิธีล้างไส้นะครับ ก็ขยำขยำนะครับ ขยำไปเรื่อยๆนะครับ ขยำให้สะอาดนะครับ แล้วก็ล้างน้ำสักประมาณสามน้ำนะครับ ล้างให้สะอาดนะ วิธีเลือกไส้ไม่ให้ขมนะครับ ก็คือให้ดูให้ดูในลำไส้นะครับ จะไม่มีสีเหลืองๆออกมานะครับ แล้วก็ไส้จะอร่อยนะครับ นี่ผมล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอต้มนะครับ ครับน้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับ อ่า ใส่ตะไคร้บุบนะครับ ลดความคาวนะครับ แล้วก็ใส่ ข่าครับ หั่นแว่นๆนะครับ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็เอาไส้ที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็ปิดฝานะครับ ก็ตุ๋นไว้สักประมาณสามสิบนาทีนะครับ แล้วค่อยเอาออกนะครับ อ่า ครบสามสิบนาทีแล้วนะครับ ตักออกได้เลยนะครับ โอ้ น่าทานมากครับ วิธีหมักไส้นะครับ หลังจากที่เราลวกมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ Lung joi นี่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ Lung joi ใช้ อ่า ซอสหอย สองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ ก็ประมาณ สองช้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซอสหวานนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ สักประมาณครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ใช้ผงปรุงรสนะครับ ประมาณครึ่ง ครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็พริกไทยนะครับ พริกไทยใส่ตามชอบนะครับ ขยำขยำนะครับ อ่า สีสันน่าทานมากนะครับ ขยำให้เข้ากันนะครับ แล้วก็พักไว้สักประมาณสามสิบนาทีนะครับ เพื่อว่าให้เครื่องเข้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยย่างกับกระทะเทฟลอนนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาหั่นนะครับ หั่นเพื่อจะเอาไปย่างกับ กระทะเทฟลอนนะครับ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆนะครับ พอ อ่าหนังเริ่มกรอบก็ใช้ได้นะครับ หอม ครับไส้ย่างด้วยกระทะเทฟลอนเสร็จแล้วนะครับ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศนะครับ และผักสดๆนะครับ ต่อไป Lung joi ทำคลิปอะไรก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Lung joi ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ